บอกเลยเมื่อกี้บิวตี้บอกว่าเป็นปุ่ม push start นะเหยียบเบรกค่ะ แล้วก็กดปุ่มนะคะ ตรงนี้นี่ปลายนิ้วสัมผัสรถติดแล้ว
บอกเลยว่า mark นะคะ บางจุดก็คือยังอยู่เลยนะทุกคน
นะคะเดี๋ยวให้ดูรอยน็อตก่อนนะ ไม่มีรอยไขเลยนะคะแล้วตัวนี้จะเป็นระบบเบรก ABS นะค่างวดเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่คะบิวตี้
แล้ว 4,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน
โอ้โห
โอ้โห
4,000 นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับส้มรถสวยสุวรรณโณออโต้คาร์แล้วก็นี่เลยค่ะ
บิวตี้ค่ะ
เห็นเราสองคนคู่หูดูโอ คู่หู คู่ฮะ คู่กวนประสาทนะ ต้องเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากนี่เลยบิวตี้ภูมิใจนำเสนอ and love love มากเลย
ใช่แล้ว ใช่เลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้
มิตซูบิชิมิราจปี 2013 จ้าบิวตี้จะพารีวิวข้างนอกหรือรีวิวข้างในวันนี้เราจะให้บิวตี้เป็นคนเลือกนะคะอ่ะรีวิวบิวตี้อยากรีวิวข้างนอกหรือข้างในคะ
บิวตี้รีวิวข้างนอก
งั้นพี่โอเชิญเลยค่ะ
มาค่ะสำหรับโฉมหน้าเจ้าคันนี้นะคะ ยังเป็นปี 2013 ก็ยังเป็นโฉมหน้าเดิมอยู่นะทุกคนแต่ว่ามาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ที่โฉบเฉี่ยวเดียวดายแบบนี้นะคะ คล้องปะ คล้องไหมนะคะมาด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวของเขานะคะ จะอยู่ที่แก้มด้านข้างนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ทุกคนแล้วก็มาเดี๋ยวเรามาดูขอบยางกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นขอบยาง 14 นั่นเองโอ้โห ก็คือดอกยางของเขานะคะ ก็ยังเหลือนะคะปะปลายเนาะใช้ได้อีกยาวๆเลยคือ2 ปีนั่นเองเนาะทุกคน ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวบิวตี้จะพาไปดูเม็ดอักกันนิดนึงดีกว่านะคะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นรถ มินิมินินะคะอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันนะทุกคนโห
มาดึงให้มา
ค่อนข้างจะแน่นแฟ้นนะคะ เห็นปะต้องใช้แบบ
ดึง
พลังลมปราณนะดูดิ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
แน่นมากแน่นมาก
นะคะ รถสวยคุณภาพดีนะคะ ต้องที่สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูน็อตด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ คุณชายโอ นะคะน็อตด้านข้างของเขานะคะ ก็คือบอกเลยว่า mark นะคะ บางจุดก็คือยังอยู่เลยนะทุกคนโอ้โห ปังไม่ไหวนะคะ สติกเกอร์ด้านนี้ก็ยังอยู่นะคะพี่โอ โอเคเดี๋ยวไปดู ด้านนี้กันบ้างนะคะ ว่าด้านนี้คือ ดูแล้วต้องดูให้หมดนะคะ ทุกคนเพราะว่าจะได้มั่นใจว่าแบบเนาะรถเซนส์เรานี่คือแบบคุณภาพนะคะคับแก้วเนาะโอเค ที่ดึงแค่นี้ไม่ใช่อะไรนะทุกคนคือแบบ ใส่ยากแล้วก็ แน่นแฟ้นมาก
ก็คือรถเดิมจากศูนย์นะคะ น่าจะไม่เคยทำอะไรเลยนะคะ มันก็เลยจะแบบทำให้ดึงยากนะคะ
Yes sir นะคะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ทุกคนด้านหลังนะคะสำหรับเจ้าคันนี้บอกเลยว่าเป็นปุ่มสตาร์ทใช่ปะก็จะเป็นที่เปิด ล็อกไปแล้วหนึ่งนะคะ เปิดโอเค อ้าวนะคะของด้านหลังเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็คือสามารถนะคะ เก็บของได้นะ ก็ถือว่าไม่แคบนะทุกคนกว้างขวางนะอ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านของยางอะไหล่และอะไหล่อุปกรณ์นะคะ คืออุปกรณ์ครบนะคะ โอเคนะคะ สวยๆกันไปเลยค่ะ ด้านฝั่งนี้นะคะ ก็เหมือนกันเลยทุกคนนี่นะคะดอก ล้อยางเนาะล้อยางขอบ 14 นะคะ 4 เส้นนะคะ แล้วก็เป็นแม็กเดิมจากโรงงานเดี๋ยวมาชมเม็ดอัพกันฝั่งนี้กันดีกว่า นะโอ้โห นะคะ ก็คือยังเรียงตัวสวยงามนะทุกคนนี่ นะคะ ขอให้เชื่อใจเรานะว่าจะได้รถ สภาพแบบ สภาพดีแน่นอนเนาะทุกคนอ่ะ นะคะอ่ะมาดูทางด้านของน็อตกันบ้างดีกว่านะคะน็อตก็คือยังสวยงามตามท้องเรื่องอยู่เลยนะคะ นะคะ แล้วก็เป็นรถอีโก้คาร์คันน้อยๆนะคะ ที่ประหยัดน้ำมันเนาะคันน้อยๆน่ารักปะล่ะ ประหยัดน้ำมันนะคะเป็น E20 นะคะ ทุกคนแล้วก็ E91 นั่นเองนะคะโอ้โหเนาะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันบ้าง นะคะโอเค ฝั่งนี้นะคะมา ดู แน่นมากทุกคน
มันแน่น
แน่นจริงแน่นจริงให้รู้เลยว่าไม่เคยแกะทำสีทำอะไรเลยเนาะพี่ส้มเนาะ โอ้โห
เดิมๆ
สเปคเดิมโรงงานเลยค่ะทุกคนนะคะ มาสาวเวลานั้นมาชมรถนะ ทุกคนบอกได้เลยว่าสามารถมาเปิดดูได้หมดเลยนะพี่ส้มได้ดูได้ทุกจุดเนาะ
นัดเข้ามาดูรถทดลองขับได้เลยนะคะ ที่สุวรรณโณออโต้คาร์นะคะ ทั้ง2สาขานะคะ ก็คือสุวรรณโณออโต้คาร์สำนักงานใหญ่นะคะ เส้นหน้าพระลานบ้านครัวนะ แล้วก็สุวรรณโณออโต้คาร์นะคะ สาขาลพบุรีนะคะ อยู่เลยตลาดโรงเกลือไปประมาณ 500 เมตรทางซ้ายมือนะคะ อ่ะภายนอกก็ประมาณนี้เนาะสภาพประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันบ้างค่ะ ว่าจะขนาดไหนจ้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในของเจ้า Mitsubishi Mirage คันนี้นะคะ บอกเลยเมื่อกี้บิวตี้บอกว่าเป็นปุ่ม push start นะเหยียบเบรกค่ะ แล้วก็กดปุ่มนะคะ ตรงนี้นี่ปลายนิ้วสัมผัสรถติดแล้ว ปิดประตูเลยค่ะบิวตี้ไม่ให้ความเย็น
นะคะ
มิตซูบิชิ มิราจคันนี้นะคะ มีแอร์แบ็กให้นะคะ ที่พวงมาลัย1ลูกนะล่ะแต่ยังดังฟังชัดอยู่เลยนะคะ เลขไมล์ของเจ้ามิราจคันนี้อยู่ที่ 120,000 กว่าโลเท่านั้นเอง ช่วงคอนโซลด้านหน้านะคะ เครื่องเสียงก็รองรับระบบ FM AM CD DVD นะคะ USB แล้วก็ AUX ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ แอร์นะคะเป็นแอร์ manual นะคะ มือหมุนนะคะ ปรับมือหมุนธรรมดาธรรมดาเลยนะ นี่เลยอันนี้จะเป็นตัวปรับระดับพัดลมนะคะ และตัวนี้จะเป็นตัวปรับระดับความเย็นนะนี่ก็ปรับมาสุดเลยนะคะ
ความเย็น อืม
แล้วก็ขับง่ายๆด้วยเกียร์ออโต้กันไปเลยจ้า โทนภายในของเขาก็จะเป็นเบาะผ้าประมาณนี้นะคะ ลูกค้านี่เลยเบาะผ้านะคะ นี่ สวยๆกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าสภาพห้องเครื่องของ Mitsubishi Mirage คันนี้จะเป็นยังไงค่ะ ค่ะสำหรับเจ้า Mitsubishi Mirage นะคะ เรามาดูฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงเลยค่ะ เดี๋ยวบิวตี้ขยับเข้ามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยค่ะ ว่า Mitsubishi Mirage เครื่องจะเงียบขนาดไหนค่ะ อันนี้จะเป็นช่วง น็อตนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอยน็อตก่อนนะ ไม่มีรอยไขเลยนะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นระบบเบรก ABS นะให้มาจุด mark บางจุดก็ยังอยู่เลยนะคะ เป็นจุด mark เดิมจากศูนย์เลยนะคะ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะ นี่เสียงเครื่องก็จะนิ่งเงียบมากเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราเปิดแอร์นะ บางทีก็จะได้ยินเสียงแอร์ตัดแบบเบาๆนะคะ ช่วงคานหน้าเดิมบางมากเลยนะคะ ลูกค้าไม่คดไม่งอไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ แล้วก็แผงกันความร้อนนะคะ นี่เลยยังดีๆอยู่เลยนะ ใช้งานได้นะคะ เกือบ 100% เลยนะนี่ไม่มีขาดไม่มียุ่ยเลยนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์มอก.อยู่ที่ฝากระโปรงด้วยนะ ลูกค้าอยากทราบราคา Mitsubishi Mirage คันนี้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าจะเปิดราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่ไปฟังราคากันเลยค่ะ ค่ะสำหรับ Mitsubishi Mirage เครื่อง 1.2 GLX คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2013 ส้มเปิดราคาขายไว้ให้นะคะ อยู่ที่
229,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน
อะไรนะคะ ขออีกรอบ
229,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจะซื้อเป็นเงินสดนะคะก็ต้องรีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์
099นะคะ6359415ค่ะ
หรือถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะเข้าไฟแนนซ์ก็โทรได้เลยนะคะ อีกหนึ่งเบอร์
099-635-9414 ค่ะ
ออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพนะคะ
ใช่แล้ว
ค่างวดเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่คะบิวตี้
4,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน
โอ้โห
โอ้โห
4,000 นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากเข้ามาดูรถทดลองขับก็แวะเข้ามาได้เลยนะ ที่สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีค่ะ เปิดบริการทุกวันเลยนะ แล้วก็ก่อนจากกันไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ส้มกับบิวตี้ไปก่อนนะคะ